ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC เลยทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ พี่ๆน้องๆนะ มื้อนี้เฮาได้มาเลี้ยงก่อนครับ จักมื้อหนึ่ง เบิ่งก่อนครับเนาะ การมาเลี้ยงทางเส้นทางปล่อยไร่ทุ่งคือเก่าแล้วครับเนาะ บริเวณนี้คือหนองโนครับ หนองโนเป็นหนองสาธารณะของบ้านจานนะครับเนาะ บ้านจานกับบ้านเตยเป็นพี่น้องกันครับ ติดกันเรียกบ้านจานเตยนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นป่าเป็นหนอง เอาจะขึ้นมาหยังครับ ก็ปล่อยลงมาเลี้ยงตรงข้ามอยู่ใกล้ๆกับสวนพ่อรอดคือเก่าครับทาลงเลี้ยงครับนะมื้อนี้จะให้ดู ก็สิได้มาเลี้ยงนี่สาเหตุหลักก็มี สนตะพายสนเข้านะตะพายงัวไม้ โดยเฉพาะนี่ หน้าเลือดหน้าบาดเมิดนี่ครับเนี่ย นี่ ก่อนหมูเลยมื้อนี้ สวนให้ เครื่องหูบ่ มันสิหลุดบ่นี่ คัดออก ขั้นหู ไป เข่ง นี่ครับหน้าบาดครับ สำหรับ <laughs> ไปแล้ว สมโชค นี่ครับ มาอย่างนี้จะให้ลกยาให้กินครับถอนยาให้กินนะ นี่ คำแพงเขา กระเต้าขี่ไหลมาเศร้าครับนี่ รักษาไปเนี่ยครับ เพิ่นมานี่ก็ ว่าจะ บ่ได้เห็นหยังมันจับเพิ่นนิดนึงมันเจ็บครับกินยาดีๆครับ ไปแล้วเพิ่น คัดนะครับตึง อยู่แล้วครับ มี2ตัวนะครับเนาะ ก็จะมี แม่ เอิ้นแม่เนาะสาวน้อย สมโชคกับ บุญโฮมครับเนาะ จัดไปมื้อนี้เป็นวัน หยังวันศุกร์ครับเนาะศุกร์ที่10บ่ครับ ลืมเบิ่ง <laughs> ฮู้แต่ว่าเป็นวันศุกร์ครับนี่ กับ บุญโฮมเดี๋ยวถอนหญ้าจักบึดกันครับ ไปให้บุญโฮมจักหน่อยครับมันกินบ่ได้ครับ เอา โฮมมา เจ็บครับนี่ มากินได้แล้วครับนี่ แรกกินบ่ได้ นี่คือกันครับนี่ท่านได้ไปสู้ครับนี่ สนไม้เริ่มกินได้แล้วครับบ่ได้กินยาครับมื้อนี้ เอาเกลือใส่อยู่ครับนะ นี่บ่ดิ้นปานใดครับ บ่บาดครับแต่ว่าบาดเป็นตัวพุ่นครับ มาครับมากันลาวๆเลยครับเนาะ เต่าก็มา ไปหากินหญ้าก่อน มันฮ้อนครับ มันก็มาครับคำแพง คำแพงแล้วก็ทวีทรัพย์ นี่เนาะ ให้ไปกินไปก่อนครับเนาะ ไปบุญโฮมเฮาก็สนตะพายใหม่ครับเนาะ นี่ครับ ตอนแรกย่างครับ ต้องมาดูครับมาดูแลมันจักหน่อยก่อนครับว่า เพิ่นจะกินหญ้าบ่เริ่มจะกินได้แล้วครับในช่วงก่อนแรกๆนี่เดินมาแล้วพูดแล้วครับบอลปล่อยลง โอ้ครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อนครับนะเดี๋ยวไปหาให้กินครับนะ จักหน่อยก่อนปกติว่าปล่อยลงนี่เพิ่นต้องได้กินเลยครับเนาะ บาดนี้เพิ่นบ่ได้กินครับมันห้นครับ มันสู้เข้า สู้เข้านี่บาดเจ็บแห้งครับเนาะการสนตะพายละมัดบ่ดีครับนี่ ที่ให้เพิ่นได้รับบาดเจ็บนี่ เพิ่นดิ้นครับตำไม้ตำไหลนี่ครับนี่เลือดหมด นี่ครับ เดี๋ยวหายาปลอบใจครับนี่ครับ ถอนยาปลอบใจหน่อยครับ มาแล้ว มาแล้วนี่ครับ แผลครับใส่ยาแดงเรียบร้อยครับนั่นยาแหลไปเห็น ฟ้าวครับนี่มา นี่คิ้วครับ คิ้วหนาครับตำเมืดครับนี่ มาออดเสาะแล้วครับนี่ นี่ครับบาดแผลมันครับ เต้นตำครับ มันดิ้นครับก็บ่เชิงว่าดิ้นหรอกครับบ่ทันได้แล้ววันนี้ ขัดหูเพิ่น เอามาขัดไว้ครับไปสู้อีกบ่ได้เลยนี่ครับปล่อยก่อนครับ อย่ามันเครื่องก็เลยมาขัดไว้บ่ได้ตัดปลายครับเนาะ พอดีให้เพิ่นมาสนให้บ่ได้ตัดปลายครับ เจ็บครับ เดี๋ยวจะหาหญ้าให้กินเรื่อยๆก่อนครับเนาะ ปลอบใจไปก่อนครับเนาะ นี่ครับ จังหน่อยอ่ะขัด เจ็บบ่ เจ็บครับ เจ็บบ่ ไปไปไปกินไปหญ้า เดี๋ยวสิลกให้เนาะ ต้องระวังครับ ต้องระวังครับ เอา อันนี้ก็อยากกินครับ ต้องบริทายค่ารถกับกล้องไปตัวที่พวกนี้มันเครื่องครับนี่ เครื่อง เจ็บ ไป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 นี่บวมครับบนนี้ครับนี่บวม จับบ่ได้ครับเห็นบ่ยานครับ ไปหากินก่อนอย่าวนมาหาตะคนนั่นนั่นนั่น แต่ว่าถือว่าดีอยู่ครับนะดีกว่าทุกตัวนะ2ตัวนี้รู้สึกว่าจะได้อยู่ครับนะ กลายเป็นเชื่องอยู่คือเก่าอยู่ บ่เปลี่ยนปานใด ให้เพิ่นก่อน นี่ครับนะ ถอนกับบ่ได้นี่ครับ เดี๋ยว ถ้าบุญโฮมเฮา บุญบ้านเฮาได้กินนี่น้ำบ่เซาครับ อยู่แล้วน้ำบ่เซานี่ ปล่อยเพิ่นไปก่อนครับ เพิ่นแข็งแรงดี กินไปไปดักให้เพิ่นขึ้นไปทางพุ่นก่อนครับให้ขึ้นไปทางพุ่น มันจะวนไปหาสวนตะพอหลอดครับเนาะ ซึ่ง ต้องดักหน้าครับ เดี๋ยว พุ่นครับ เนื้อนวลไปทางพุ่น พุ่นครับนี่ก็ สวนตะพอหลอดก็ เป็นเกษตรผสมผสานครับแต่ว่าช่วงนี้ บ่มีน้ำครับเนาะก็กำลังเฮ็ดโครงการไว้ครับเนาะ ปีหน้าน่าจะขยับขยายกว่านี้ครับบ่กบกับกากินครับ นี่ครับ เต่าน้อยให้ก็ย่างมาเรื่อยแล้วครับ เคยได้กินครับ เนาะ เคยได้กินน้ำ แต่เต่าน้อยว่าผู้ใดครับ แต่ย่างมาครับ เสียมก็บ่ได้เอามาล่ะครับ กินได้ป่ะครับนี่ มีแต่ขี้ดิน นี่ครับ หยะปาก ให้มันกัดเอาครับนี่ นะแย่งกัน นั่นนะครับเฮ้ยครับ <laughs> ต้องระวังนะครับนะโดนขีดมาเลยครับ เออ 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 ลบครับ บ่ได้ตั้งใจครับ นี่ไปไป ถือว่าเชื่องอยู่ครับนะได้กิน สนตะไคร้แล้วสนข้าวแล้วก็ยังว่าเชื่องอยู่ครับ บุญโฮม ถือว่าใส่ได้ครับนะ ผลกระทบว่าหลายครับ ไปไปเราบ่จะกินหญ้ายากเนี่ย ไปไป เอา เอ้ย ถือว่านี่2ตัวครับนะ นี่อาจจะบาดเจ็บเนี่ย ไปไปไป แต่ก็กินได้หญ้าดีอยู่ครับนะ ยับโยกไปโยกมานะท่านผู้ชมอาจจะเวียนหัวได้ครับเนาะ แต่ว่านี่แบบจวนตัวครับ จะถ่ายแบบธรรมชาติบ่ได้ครับตอนนี้ รู้สึกว่า <laughs> ลงมาใหม่หิวครับ ลงมาใหม่แต่ละตัวนี่หิวโหยหิวหญ้าครับเพราะว่าขังไว้ซ้ายครับ ปล่อย9 โมงกว่าครับเนาะ สนตะไคร้แล้วก็เตรียมตัวห่อเขาว่าจะออกมาเลยก็ ออกมาสายเลยครับเนาะ สายเลยก็เพิ่นสิได้กินเพิ่นก็หิวครับเนาะ เพิ่นเคยกินแต่เช้าครับ คือเฮากินข้าวเช้า พอแต่สายบ่ได้กินแน่ก็เริ่มจะมีปัญหาครับนะ จะมาดักถ่าอยู่นี่ครับ บริเวณนี่เพิ่นปรับพื้นที่ นี่บ่อกบ บ่อกบแต่ว่าต้องมีหลังคามุงครับ บ่มีหลังคามุงก็เรียบร้อย กาจกไปกินครับนะ นี่ บ่อกบเพิ่นบ่รอด ผักกะบ่มีน้ำครับ นี่เพิ่นจกใหม่ครับ ขุดใหม่อีกสองบ่อครับนะ นี่ มีบักหอย มีปลา มีกบ นี่บักพริก บักพาย บักเขือ กำลังได้ปีแรกครับเนาะ ปีแรกได้ส่ำนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับเนาะ นี่พุ่นเลย หาพุ่น เฮ้ย หาพุ่น พุ่นเลย คู่กันเลยครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ยังกินหญ้าดีอยู่ เจ็บแน่ แต่ว่าจังใดครับเนาะ ใหม่ๆก็จะเป็นซี่ครับนะ สนตะพายเรียบร้อยครับเนาะ เอฟซีทางยโสเพิ่นว่าน่าสน แต่เพิ่นมาสนให้อยู่ แต่ว่า <laughs> อยู่ไกลเลยครับเนาะ เห็นเพิ่นสนแล้วสนใจอยู่ครับเนาะ คืออยู่แต่ว่า <laughs> ขอค่ารถแหน่พะนะ <laughs> ค่ารถมันก็บ่คุ้มหรอกครับเนาะ <laughs> แต่บ่เป็นหยังครับเนาะ บ่โดน SanMinifarm อาจจะได้ศึกษาวิธีครับเนาะ บ่แม่นหยังนะครับ สนก็พอได้อยู่ การมัดการหยังก็พอได้ครับ แต่ติดอย่างเดียวคือก็บ่กล้าแทงลาวนี่แหละครับเนาะ ใจบ่หาญครับ ใจไม่หาญ ใจเรา เอา บ่รอไปครับเนาะ ใจบ่หาญบ่กล้านะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้สน มัดอิหยังล็อกก็เป็นอยู่ครับเนาะ ขาดอย่างเดียวคือกล้าแทงให้เพิ่น ถ้าแม่นกล้าสนก็สิไคอยู่ครับเนาะ เฮ็ดเอง ก็ว่าบ่แน่ ในอนาคตเนี่ยบ่แน่ครับ เอา อนาคตอาจจะมีครับนะ ถ้ายังอยู่ในวงการนี่คือ ถ้าเลี้ยงงัวอยู่อีกต่อไปก็จะได้เลี้ยงไปหลายปีครับ เบิ่งสภาพแล้วคือว่า อยู่บ้านเฮาก็ประมาณนี้ครับเนาะ เฮ็ดนาเลี้ยงงัว แล้วก็หาอยากหากินบ้านๆครับเนาะ เอาครับ นี่ก็แดดฮ้อนครับเนาะ อบกอกเฮาก็สู้แดดบ่ได้ครับนะ ถืกแดดเนี่ยเพิ่นก็อยากตัดเองซั่นเด้ครับ หลายคลิปมาอยู่ครับเนาะ อากาศร้อนนะครับเนาะ เฮ็ดให้แบตเสื่อม อากาศร้อนเฮ็ดให้กล้องหรือหยังทนอุณหภูมิร้อนบ่ได้ครับ เพิ่นจะถึงจุดขีดจำกัด เพิ่นก็จะตัดออกไปเองนะครับนะ เอาส่ำนี้ก่อนซั่น โอ้ พี่ผมครับนะ พี่กับน้องนี่ กำแพงกับทวีทรัพย์นี่ พี่กับน้องเลย กับแม่เพิ่นอึมข้าวเพิ่น พี่กับน้องนี่อยากจะให้ถอนหญ้าลกหญ้าให้กินนะ มันมาโฮนโดนแล้ว เอา จัดจักหน่อยกันเนาะ เอา ทักทาย แม่ง ตื่นยังนี่ เออ แนบกล้องนี่ไหม อ่ะ โอเคครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ให้ถอนหญ้าให้ อ่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ